แอสซิสเพจ วันนี้ขอเสนอโรบินฟานเพอร์ซี่และมิเกลอาเตต้า โรบินฟานเพอร์ซี่เชื่อว่ามิเกลอาเตต้าอดีตเพื่อนร่วมทีมมีศักยภาพที่ก้าวขึ้นเป็นโค้ชชั้นยอดหลังจากฉายแววให้เห็นจากการคุมอาร์เซนอลในฤดูกาลแรกทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันจากในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสอง ก่อนฟานเพอร์ซี่จะย้ายไปซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนทางอาร์เตต้าได้อยู่กับทีมต่ออีกสี่ปีกลายเป็นกัปตันทีมและคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพถึงสองครั้งกองกลางชาวสเปนที่ถูก retire ไปในปี สองพันสิบหก และหันไปรับงานมือขวาของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จากนั้นก็กลับมารับตำแหน่งกุนซือปืนใหญ่อาร์เซนอลในเดือนธันวาคมและพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ฟานเพอร์ซี่มองว่ากุนซือวัย สามสิบแปด ปีมีแววฉายให้เห็นว่ามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปเป็นกุนซือชั้นยอด เขาเป็นนักเตะที่ดีเขาฟิตตลอดคอยเชื่อมเกมยิงประตูได้เขาเป็นนักเตะที่ดีฟานเพอร์ซี่ได้กล่าว ผมเชื่อว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะกลายเป็นโค้ชชั้นยอดผมพูดแบบนั้นตั้งแต่เห็นเขาคุมซ้อมสองหนแรกเท่านั้นวิธีการวางตัวต่อหน้าสื่อแนวทางที่ให้ลูกทีมเล่นดูดีมีแววมากเขาต้องการเวลาบางครั้งพอเห็นบางทีมหรือโค้ชบางคนแล้วก็คิดว่าต่อให้โค้ชคนนี้มีเวลาสองร้อยปีก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกอาร์เตต้ารับสืบทอดทีมชุดนี้มาจากอูไนเอมิลี่แต่นักเตะแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในด้านฟอร์มการเล่นภายใต้การคุมทีมของเขาแม้ผลงานจะดีขึ้นแต่สุดท้ายอาร์เซนอลยังจบที่อันดับแปดในพรีเมียร์ลีกอยู่ดีเป็นอันดับที่ต่ำสุดนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า กระนั้นอย่างน้อยพวกเขาก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพติดมือ ฟานเพอร์ซี่รู้สึกว่าแฟนบอลต้องอดทนรอไว้ในระหว่างที่อาร์เตต้าปรับเปลี่ยนทีมให้เป็นไปตามที่เขาต้องการเขาต้องการเวลาบางครั้งคุณเห็นทีมอื่นหรือโค้ชคนไหนแล้วต่อให้โค้ชคนนี้มีเวลาสองร้อยปีก็ไม่มีทางเกิดหรอกตอนผมดูมิเกลอาร์เตต้าน่ะผมเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีและสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นทั้งการทำงานร่วมกันของเขาการเล่นเกมรับกันเป็นทีมพวกเขาลดระยะลงมาทั้งการขึ้นเกมรุกและเกมรับพวกเขาตั้งรับลูกเซตพีซได้ดีขึ้นซึ่งนั่นเป็นปัญหามาโดยตลอดโรบินฟานเพอร์ซี่